กวนแม่ทำไม แต่แม่ก็ปูนปู
ไม่หรอก มันคืออะไรอ่ะ
ว่าแล้วเป็นอย่างเจ็บคอเนาะ
อืมจะไปคอ
คอคอเจ็บท้องกับไส้ท้อง
อืม
ก็เราว่าทอนน้อยก็ อันน้อยก็นั้นจักน้อยนึง
อืม
ช้อนสำหรับผ่าตัดเปิดดูไหมล่ะเดี๋ยวเปิดดูให้ดู
มันก็เจ็บคอแล้วไหมหรือมันก็หาย
ไม่ให้แต่ไหนหรอก
เอาบนลิ้นนะเขาไว้ให้หายใจอย่างนี้ละ
เราหายใจเองไม่ได้
คอลิ้นแล้ว
ลิ้นมันตก
เด็ ก็คือคนตายนะ
อืม จะคนตายเนี่ย
ไม่รู้อย่างคนตายก็ไม่รู้อย่างอย่างนี้ว่าเนี่ย
อืม
เขาออกเวร ถ้าไม่ออกเวรลูกก็จะ ซื้อน้ำไปฝากเขาแต่เขาออกเวร
ป้าหอม
ฝากพยาบาลดู
ให้ข้าวเยอะมากเลยนะกินไม่หมดเลย
อืมเจ๊กินไม่หมด
ฮะ
เจ๊กินไม่หมด
เออ กินแค่ข้าวหยอกกับอะไรนะกรอบๆอ่ะ
เก็บไว้กินไว้ เก็บไว้กินตอนเที่ยง
มันก็ไม่มีต่อนแล้วอ่ะ
ถ้าพวกมีก้อนก็กินข้าวมาดิ
มันไม่แซ่บแล้ว
ข้าวอร่อยก็แซ่บสิ
อะไร มาเพื่อ เอาแม่จ๋า
ได้
เอาแม่จ๋าหิวข้าวด้วย
เรื่องอะไร
ยำคอหมูย่าง
เราซื้อมาตอนไหนอะ
ที่กูไปตลาดนัดที่วิ่งเข้าหากูอะ
ลูกกอกทำไมลูกกอกใช้เงินแล้วก็ไม่รู้ล่ะ
ทำไม
มันก็เสียแล้วน่ะ ซื้ออะไรมากินจำไม่ได้เลยเหรอ
มันยังไม่เสร็จหรอกมั้ง
ข้าวมาแล้วใครจะกินนะมันเป็นยำมันก็ท้องเสียสิ
อย่างก็ออกให้มันแล้วเดียวกิน
ลืมมาดิซื้อจนลืม
อืม
ของอะ
เขาชอบนะที่แบบยำมา เอาไปกินกับยำก็เอามา เขาก็ชอบมาเลยอะ
พริกแกง
พรุ่งนี้แม่ก็ได้ออกโรงพยาบาลแล้ว
หมอเขาก็รู้ที่ว่าเราอันนี้ ประกันไว้นะ
คือก่อนที่เราจะเข้าเนี่ยเขาถามแล้วล่ะเขากลัวเราไม่มีจ่าย
อืม
เรามาใช้สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็ถามเราเลยนะ
น่ะเห็นแล้วช่องนั้นน่ะช่องที่ว่าที่เดินเข้าไปนะ
อืม
ว่าจะจ่ายเป็นยังไงอะไร
เขาไม่จ่าย
เพราะมันเอกชนเหมือนกัน
แค่คืนคืนเดียวห้าพันตอนนั้นน่ะนะ
อืมอันนั้นแค่เปิดห้องไม่ใช่เหรอ
อืม ข้างล่างนอนนอนคืนนึง
นอนแล้วแล้ว
ที่เขาจิ้มตังออกจากห้องอะนะ อันนั้นสอง
มันสมัยนั้นนะเนาะ
อืม
เก้าพันอะ
คืนเดียวห้าพัน
เขาเขาเอา
อ๋อ อ๋อตกลงผ่าไปแล้วนะอืม
เรียบร้อย
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ต้องขยับตัวบ่อยๆนะคนไข้ ผ่าไปแล้วโอเค คง ไอ้ไม่รุนแรงอ่ะเพราะว่าเราผ่าเร็วเนาะเออยังเจ็บอยู่ไหม
ก็เมื่อกี้ลูกเดินก็เวลานอนก็เหมือนเจ็บๆหน่อยนึง
อ่าอ่า
ตอนลุกเดินแล้วก็เวลาเรานอนอีก
พยอ่าพยายาม อ่า พยายามลุกเดินบ่อยๆลำไส้มันจะได้ไม่ติดติดกันภายในนะเดี๋ยวก็ได้หายเพราะว่าไส้ติ่งมันไม่ค่อยรุนแรง
แล้ว แล้วทีนี้ เขาให้คุณหมอให้ดื่มน้ำส้มเนี่ยดื่มทีละมากได้ไหมหรือว่าดื่ม
จิบทีนิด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 เพราะลำไส้มันยังไม่ค่อยเคลื่อนไหวเออใช่ใช่ต้องเริ่มให้กินนิดนึงเพราะกินมากไปเดี๋ยวเราเดี๋ยวมันอืดลำไส้มันยังยังยังไม่เคลื่อนไหวอ่ะ ต้องขยับตัวเยอะๆต้องมีผายลมมีอะไรเอออะไรเงี้ย
นี่ยังไม่มีตั้งแต่ผ่าตัดมา
เออเออต้องให้เดินเยอะๆแล้วให้มีผายลมถึงจะจิบได้เยอะขึ้นเออถ้าจิบเยอะแล้วเดี๋ยวท้องอืด อ่า
ขอบคุณมากนะคุณหมอ
ขอบคุณค่ะคุณหมอ
บอกว่าไม่รู้จะนอนอย่างเดียว
มาลุกขึ้นแม่ลุกขึ้น
อย่าลืมแม่นะ
ค่อยค่อยค่อย
จะจับจับไหล่แม่
เอาออกทางนี้เดี๋ยวก็เดี๋ยว
ยกหัวยกหัว
รอให้แม่เขา
เวลานอนได้อย่างนี้เดี๋ยวก็เจ็บเลยแหละ
เขารู้แล้วไงแขนเท้าหมอก็สอนนะแปงแขนเท้าแล้วก็ต้องมีคนดึง
เขารู้มือเขา หยิบบอกแม่เขา
กูก็ออกจากตรงนี้แหละ ผิดใช่ไหมไม่จับ
อืม
ไม่จับ
แขนเท้านะเออแขนเท้าหมอก็สอนนะ
สอนอยู่ไหน
ให้พลิกเตาเฮาไปแล้วก็แขนเท้าแล้วลุกเลยก็มีคนดึงเออ
ไม่เจ็บอย่างยัดใส่แง่มันยัง
นุ่งเก่งนะลูก
ค่อยๆเดินแม่ค่อยๆเดิน
มันจังบอกวางเอาเก่งให้แม่นุ่งสัก
เอาอย่างเงี้ยแหละสบายอยู่บ้านเขาก็ใส่อย่างเงี้ย
เนี่ย มันจังบ่เฮียบ่หวย
ไปไหนแม่ไปไหน
ก็เดินเล่นเดินหัวอยู่อย่างเงี้ย
เดินแม่ก็ออกไปเดิน
ไปเดิน ข้างนอกก็แล้วเปิดหูเปิดตา
อืม
ไปนู่นนะ
ยืนก็ได้ยืนนั่ง
มันเดินให้เดิน
ไม่ใช่เตรียมกล้องไปไหน
ตอนนั้นมันจิบอีกหน่อยนึงพี่
อะไรน้ำส้มมาเหรอ
มันจะได้ผายลมอะไรวะที่มันผายลมแบบฝรั่งเหรอหรือ น้ำฝรั่ง
ฝรั่งจะกลัวอืดอะไร
เหรอ ไอ้ดูเด้อมันไทย
เดินออกไปทางนอกก็ได้ยาเลย
มันลงมางามกระแดนยังไหวเลยนะ
เดินนั่นมันยืนจะต้องเดินเลี้ยง
แม่ก็ต้องเฝ้าร้านให้ลูกเลย
ก็เรื่องอะไรกัน
อ่ะ
เดิน
ก็แม่ไปส่งที่ไม่ไหวอ่ะ
แม่นั่งกูขับอีแป๊บ
ต้องเดิน
ลุกยก
เออเดินขายของไป เหนื่อยก็พัก
พอแล้วจะจิบหลาย
แล้วทีนี้ก็ให้กรอกไปด้วยนะ
เออให้จิบจิบ ไปไหน
ไปเอาลูกชิ้นส่งลูกชิ้นให้แอม
พอแล้วจิบจิบ
พอ กินหลายแล้วเมื่อเช้าเนี่ย
ค่อยกินใหม่
เพราะว่า กรอกมัน ต้องดูร้าน
รู้เหรอ ก็ให้กรอกไปกันละเดียวงั้นน่ะลูกอยู่ร้าน
เอออย่างนั้นก็ได้
ยังไม่อยากให้ไปเลยว่ะ
มันขับรถเร็ว
ทำไมอ่ะ
พูดพูดก็พูดเถอะเนาะ
เชื่อไหม
ไปกินข้าวกันแน่แม่เนี่ยไปกินข้าวแค่ไฟแดงเนี่ย
อืม
เป็นแอร์แก๊สซี่อ่ะ
เออ
แต่รถมันไม่ไปนะมันฉลาดมันรับเราไป
เดี๋ยว เดี๋ยวจะจะบอกจะบอก
รถเขาไม่มีป้ายไปพูดเลย
รถรถรถมันอ่ะ
เอาค่อย
แค่ขับมาน่ะนะต้องเบรกไอ้ถนนต่างระดับบ้านพี่วิทย์อะเนาะ เบรกขึ้น
รถเขาเตี้ยอย่าไปว่าให้เขาเถอะ
นึกว่าบอกเดียวเป็นได้รถมึงกับรถกูอะบัตรกกูปืดปกห้ามเอ้ยวะ หลอดปืดหลอดเบรก
เดี๋ยวเข้ารถเข้าไปแล้วต่ำปึ้งหนึ่งนะ
อ้าวจำอย่าง
ที่ประตูไม้ๆนั่นเด้ตามบ้านเฮานะบ้านแม่นะ
ของไผรถมันนะโอ้
เออมันเตี้ยนั่นเด้
เมื่อไหร่
วันไหนวันแรกเลยอ่ะ
เออ
อ๋อเออมัน
โอ้บ่ได้ตำ
อืม
ครูด
อืมมันพูดตรงตั้งมัน
มันเตี้ยไง
มันเตี้ย
แล้วนั่นเดียวขับรถเตี้ยไม่เป็นอ่ะนั่นเดียวต้อง
เดี๋ยว ก็มึงไปโลดไอ้อย่างไม่มา
ค่อยๆหยอด
มึงไปอัน โลดหลงอย่างนี้มันงามนะ
ก็รถแม่น้องออนิวเนาะ
เอาหมดน้อยก็โลดอย่างเงี้ยเอานั่นเหมือนกัน
อันอันอันนี้หมอรับแม่ได้เนี่ยหมอเนี่ย
เหรอ
รับคนไข้อะ
เนี่ย
เอ็กซเรย์อะ
เนี่ยนะคนนี้ดิ
เอ็กซเรย์ที่เข้าอุโมงค์อะ
อ๋อ
ไปถึงแกสั่งเฮ็ดเลยรีดยาให้เลย
อืมอืม
ยังบ่คลอด
อืม
ฮัลโหลคุณกฐิน กินแล้วจ้ะแต่ว่าอยากกินกาแฟจ้ะ
อืมมึงก็กินกาแฟไปแล้วจะอยากกาแฟอีกเนาะ
อเมซอนได้ไหมจ๊ะ
มาฮอตใส่แล้ว
มากับใครจ๊ะ
อยู่ไหนแล้ว
เคลงมาด้วยไหมจ๊ะ
จะได้พาเที่ยว
วันนึงข้าวเหนียวอยู่โว้ย
กินมาได้แล้วไปหา
อืมมาเที่ยว
โคตรเหลีย
โคตรโผ
มาเต้ข้าวเหนียวเมื่อวาน
ให้สั่งปลาร้าบองรอวะ
โคตรโผ
เออกล่องบอกโคตรโพดอกเด้อ
ยังพ่อมาเที่ยวที่นี้
อืมกำลังออก
เอาซื้อ
เคเคลงมาปะ อ้าวไง
ไปโรงเรียน
เราตามมันยังไงมันไปอะไรก็ดีแล้วอะ
บอกไปกินดิ กิ๊ก กิ๊ก กาแฟหวานน้อยหนึ่ง
กินเฮ็ดหยัง
โอ้นอนไม่หลับเนี่ย
เดี๋ยวกิ๊กเดี๋ยว
น่ากินกับจานนะ
เอา อ่า coffee foam แต่กิ๊กพิมพ์ไปดีกว่า
เอสเปรสโซ่
แต่กิ๊กพิมพ์ไปแล้วจ้ะ เก๋ เออ แล้วก็ยื่นให้เขาเลยเด้ออาทิตย์ยื่นให้เขาอ่ะ
อ่ะไปแล้ว
เออเออ อะไร
อ่ะดับให้ยังไงนะ ฮัลโหล โอ้ยยังเจ็บแผลอยู่ เออ พาแล้วพาเมื่อคืนพาอะไรมาถึง สองทุ่มครึ่ง เออขยันมันเน่า เป็นมาหลายเทียแล้วเนอกเทียนี้ก็บอกว่าถ้าเป็นต้องเข้าโรงพยาบาลแล้ววะ ไอ้กิ๊กบอกก็แม่จ๋า หมอเขา หมอเขาว่าให้กินอย่างเลย ให้จิบจิบน้ำ หมอเขาว่าให้กินอย่าง อืมก็กินแต่กินแต่น้ำผลไม้ปั่นเอาบโบมิก้า เนี่ยเออแล้วตอนนี้มันเป็นเป็นเนื้องอกข้างในอีกเลยอะไร เป็นเนื้องอกผนังมดลูกอีก
สิบ่ได้ผ่าอีกบ่
หมอเขาก็บอกว่าได้แล้วไม่รู้ว่าหน้าตามันเป็นยังไง เอาที่มันเฉพาะนี่ก็รักษาพวกนี้ให้ให้